ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ทุกทุกท่านนะคะ มื้อนี้ก็สิพามาขอโชคขอลาภกับต้นไม้มานลูกเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มานำกันแค่สามช่องเนาะค่ะ หนุ่มอาร์มคนเดิม มาวินชาแนล ป้าต๋อยคนมีเซ้นเนาะค่ะเนาะ เป็นงวดของวันที่ 16 พฤษภา 2566 เนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาในรูปแบบตอนกลางเว็นเนาะค่ะ ตอนกลางวันค่ะท่านผู้ชม มาในรูปแบบตอนกลางวันเนาะค่ะ ไปค่ะ ไปพ้อกับทีมงาน ไปพ้อกับทีมงาน
เอาที่นี่ มาตามต่อ
อันนี้ก็เป็นศาลา ศาลาที่พ่อทองแลเพิ่นว่า สมัยก่อนเขาเจ้าหามศพมาสิมาเผาเนาะค่ะ สิมาเผาอยู่วัดร้าง บัดพอดีมาฮอดหม่องนี้ เสือกหามศพขาดเนาะค่ะ เนาะค่ะ ก็เดินทางมานำกันสามช่องนะ กับนี่เนาะค่ะ ได้โชคได้ลาภบ่น้อ 19 ถ่ายให้เบิ่งอยู่เด้อค่ะ ของงวดที่แล้วนะ ค่ะ ต้นไม้มานลูก
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับท่านผู้ชม ช่องมาวินชาแนล ป้าต๋อยคนมีเซ้น คนเดิม น้องอาร์มคนเดิม ก็สิพาท่านผู้ชมนะครับ มาติดตามตามต่อขอโชคลาภนำต้นไม้มานลูกนะครับ เพราะว่างวดที่แล้ว
สวัสดีค่ะ มาวิน สวัสดีค่ะ
กำลังเว้าเรื่องต้นไม้มานลูก
เขาบ่งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
บ่ได้มา
ช่องอำพลกับหนุ่มอาร์มคนเดิม แล้วก็พ่อทองแลเพิ่นมา เข่า
เขาอยู่เนาะ
19อยู่1991นะครับ งวดนี้ก็สิมาตามต่อท่านผู้ชมเพราะว่า FC บางท่านเพิ่นก็ อยากให้ผมกับป้าต๋อยมาขอโชคลาภนำต้นไม้ม่านลูก
ต้นไม้ม่านลูก
ครับมื้อนี้ก็พากันมานะครับมาก็ ซื้อของมาไหว้มาเซ่นไหว้เพิ่นก็มีบักพร้าวน้ำหอมเนาะ
แม่นมีบักพร้าวมีนมมีน้ำแดงน้ำหวานล่ะ
เพราะว่า มีนมมีน้ำแดงอยู่ เพราะว่าเพิ่นเป็นต้นไม้ม่านลูกซึ่ง แม่ม่านนี่ ต้องได้กินบักพร้าวอ่อนบักพร้าวน้ำหอมเนาะครับพอลูกออกมาก็สิได้ผู้ขาวผู้งามผิวพรรณดีนะครับท่านผู้ชม
แม่น ผิวพรรณดี
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปติดตาม ไปพ้อทีมงานนุ่มอามนำกันนะครับ ไปนะครับ
ค่ะไปค่ะ
เอาเดี๋ยวไป
นี่ครับท่านผู้ชม
อ๋อคือไปอยู่สูงแท้
มาเบิ่งไอ้เดี๋ยวมีคนมากเดี๋ยวไป
มีคนมาบ่
เนี่ยมีคนมาก นี่
นุ่มอามอันงวดที่แล้วนุ่มอามมากับสอมพ้นกับเขายุ่นบ่
เขาได้มาก914 614เลขที่ผมขยับเซียมซีพูดแล้วท่านผู้ชม
914 614 ค่ะเด้ แสดงว่าเขา วันนี้ก็เลยมาตามต่อเนาะค่ะตามต่อ
แมน
ขอโชคขอลาภต่อเอาแสดงว่ามีคนมากราบมาไหว้
มีคนมากราบไหว้แปลนเลยเดี๋ยวอ่ะ อาวิน
เออ
มีคนมากราบมาไหว้ว่างๆได้ได้นี่แปลนมันเลยแปลนมันลินเลย แต่มีคนมาขวายว่างใดก่อนหน้านี้เฮ้า
ก่อนหน้าเฮาสิมาถึงเนาะ
แมนนี่
โอ้เพิ่นโอ้มีกล้วย
ดอกไม้ก็ยังสดๆอยู่เลยอาวิน
แม่นแม่น
ดอกไม้ยังสดๆอยู่เลย
เออเพิ่นมาทำความสะอาด
แมน
นี่ เนาะค่ะเพิ่น
แปลนมันลินเลย
เลขกล้วยก็มีตัวนั้น
นี่ครับท่านผู้ชมมีคนมา ก่อนหน้านี้นะครับผม
เลขกล้วยก็มี
ไปขอโชคขอลาภกับที่
เห็นเป็นตัวไหน
ต้นไม้
นี่เนาะค่ะกล้วยยื่นหน้าฐาน ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งโอ้ยพี่ทางนี้ทางนี้นี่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 
นะครับ
ผมน่าแต่ก่อนผมเป็น
น้องมาม เดี๋ยวจุดธูปเทียนบอกกล่าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ได้
พระประธานก่อนเนาะจัง
ครับผม
เอา นี่เนาะค่ะโอ้ยเป็น91
นะครับ เดี๋ยวไปกราบไหว้
เฮเว่นเป็น91
บอก พระพุทธรูป
91หรือ 51เนาะค่ะท่านผู้ชมเนี่ย
ผม ที่จะคล้องอยู่นะสำหรับ
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
นะครับผม
เลขกล้วย
แต่ว่าลืมเอาสาดลงมาไว้ที่รถเดี๋ยวจะไปเอาสาด เดี๋ยวมาปูนาง
เนาะค่ะ
ครับท่านผู้ชม ป้าต๋อยเราเห็นเป็น อย่างของเก่า
91เลขยุกล้วยนั่น
เอาเก้าหนึ่งเก้าก็ออกไปแล้วเก้าหนึ่ง
91หรือ 51
นะครับท่านผู้ชม ผมมากราบไหว้พระประธานนะครับ
นะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวมากราบไหว้นะครับพระประธานนะครับผมเนาะ บอกกล่าวเพิ่นก้อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่น คุ้มครองปกปักรักษาที่นี่นะครับผมเนาะบอกกล่าวเพิ่นก้อนเนาะเอาไปเนาะ
ก่อนเราไปถ่ายถ้ำ
ก่อนเราจะไปทายท่านต้นไม้มันลูกเพราะว่ากระห้างไปบ่อยมีกะบ่ปันไหน พูดต้นไม้ฟ้าพุ่นละ นะครับ
ย่างเข้าไป
นั่งเข้าไป
โอ้ยยังมีสองตา
โอ้มีเทียนไงพร้อม
ยังไง พอต้องแลก็เอามา
เป็นแขกมา แมน
แต่ว่ามีคนมาทำความสะอาด
เนาะสะอาดดี
สะอาดสะอาด ก่อนหนาเข้ามานี่เอง
แดดเริ่มร้อนแล้ว
โอเคตั้งเลย
นะโมตัสสะภะคะวะ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุเด้อ พระประธาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ปกปักรักษาวัดร้างกลางป่าใหญ่มื้อนี้วันนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวินชาแนลนุบามคนเดิมป้าต๋อยคนมีเส้น ก็จะได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้เพื่อมาขออนุญาต ให้ทำคลิป อยู่ต้นไม้มานลูกซึ่งเป็นต้นไม้อยู่ใน เขตบริเวณวัดป่าร้าง หมองนี้มื้อนี้ลูกหลานตั้งใจมาแน่ๆแล้วว่า อยาก มาขอโชคขอลาภเพื่อเชื่อมไปให้ FC ทั้งบ้านได้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้หลุดพ้นจากความทุกข์ความยากขอได้โปรดให้พระประธาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาวัดร้างกลางป่าใหญ่หม่องนี้ โปรดให้โชคให้ลาภลูกหลาน ให้ได้สามโตตรงๆการไปขอโชคลาภนำต้นไม้มานลูกครั้งนี้ของงวดวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 ด้วยเทอญสาธุสาธุ
ดังๆปังๆสองโตเด้อปู่ ที่สถานก็ได้ เบิ่งต้นไม้ต้นนั้นคือเอ็นจังซั่นนั่นน่ะนั่นเห็นบ่
คือคนไปอยู่ที่
บ่หันมาแค่
แม่น
สังเกตเบิ่งเด้อนี่ต้นนี่
เออ
บ่หันอวนเอ็นบักแห้ง
คือจังคนไปขยมเนาะไปโยนไปโยนเนาะ
นั่ง
นั่งโยน
ที่โอลาซ่าไหม
เออ
ไป
ไปท่านผู้ชมครับผมนะครับ เดี๋ยวแดดจะร้อนกว่านี้นะครับผมท่านผู้ชมนะไปที่ต้นไม้มานลูกครับผมโอเคครับ
ค่ะไปเนาะค่ะ หลังจากกราบไหว้บอกกล่าวพระประธานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่ในป่าเขตบริเวณวัดร้างแห่งนี้เนาะค่ะเนาะ ก็สิได้เดินทางเข้าไปหาต้นไม้มานลูกเนาะค่ะ ต้นเขามาวินมนไปแล้ว มาวินมนไปแล้วนะคะ ไป
ต้น
นี่นะคะ ของมาวินเพิ่นหมุนเข้าไปคนเข้าไปฮอดแล้วเนาะค่ะ เออน้ำหลายหลายค่ะท่านผู้ชม น้ำคัดเข้า น้ำคัดเข้าย่างหลายเลย
เป็นเครื่องปากหวานครับ นี่เป็นลาบนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เนาะค่ะต้นไม้ม่านลูก ค่ะ ไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้ขอโชคขอลาภกับต้นไม้ม่านลูกเนาะค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกช่องนะคะ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้ มาตามต่อนะครับ ผมนะกับต้นไม้มานลูกนะครับ เพราะว่าซึ่งผมมาของวดที่แล้วนะครับ ที่มากับทางช่องอำพลแล้วก็ มากับพ่อทองแหล่นะครับ ก็วันนี้ งวดที่แล้วเนี่ยผม เขย่าเซียมซี ได้มา914หรือ614ที่เขย่าเซียมซีด้วยกันเนาะที่เห็น
อ๋อ
ที่ขึ้นตัวเลขให้เบิ่งอยู่ นะครับ แต่วันนี้มาตามต่อของงวดวันที่ 16 พฤษภาคมนี้ 2566 นี้นะครับท่านผู้ชมนะโอ้ก็ขอนางคัตตมาด้วยท่านผู้ชม ว่าไม่ละมันถือน้ำ เขาจะมันถือน้ำ
เอาหยิบถูกมาก
เป็นอย่าง
พอดีเป๊ะเลย
คือพอดีเป๊ะ
เพราะว่า ใบ ต้นไม้ม่านลูก คนละเก้าดอก
อ๋อ นั่นนะ
มานี่หยิบออกมานี่9 9 9 2 18 9 3 27 27ดอกพอดี
27 ดอกพอดี
พอดีเป๊ะ
27 หยิบธูปกำมาครั้งเดียว27 ดอกพอดี27
จักดอก
27ดอก
27 27
แม่น
27นะครับ
ก็ไฟให้มัน
อากาศนะครับท่านผู้ชมนะอากาศร้อนเลย
อากาศร้อนมากนะครับท่านผู้ชม
ร้อนมากๆครับผม ร้อนมากๆแต่เราก็ต้อง ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ดูเพราะว่าบางทีกล้องมันร้อนท่านผู้ชมมันเจอแดดมันสู้ไม่ไหว บางทีก็ได้เปิดปิดใหม่เลยนะครับผม
อย่าว่าตะกองเถอะอามเอ้ยอย่านี่
เอาผู้เดียวก็ไฟกับไปใส่
คนด้วยกันเนาะ
อย่านี่เอานี่ซ้ำอาบน้ำแล้ว
อะไรก็ไฟป่ะ
หนูอาบจุดก่อนก็ได้
จุดแล้ว
เอาจุดเลย
จุดเรียบร้อย
อยากแห้งเดี๋ยวเอาดินใส่กัน
ไม่ เอา อ่ะยายต้อยต้องยับออก
หนามเยอะเลยท่านผู้ชม
มาอีก
โอ้ยไปใส่ไปเลยหนามหลาย
น้ำไหล น้ำขัดเข้า
น้ำคัดเข้าค่ะ เพิ่นรู้จักว่าน้ำขัดเข้า
เจ้าโอ้ของเขาลันปด
เอา
จุดแล้ว
จุดแล้วบ่
อ่ะ มาบอกกล่าวนะครับผมท่านผู้ชมนะ กับต้นไม้มันลูกครับผม
ตั้งนะโมกันเนาะ เดี๋ยวเอาเรื่อง <coughs> ล่อป้าต้อยเพิ่นจุดถูกอยู่นะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าเสียงในดงในป่าก็ยังได้ยินเสียงนกเสียงกา
แม่ได้ยินเสียง
เสียงสนอกสนี่
แม่น
กัวกัวอยู่
สาธุ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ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 เด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สิงสถิตนะต้นไม้ม่านลูกมื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวินชาแนลนุ่มอามคนเดิมป้าต๋อยคนมีเส้นใครได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้มาขอเพิงบารมี ขอโชคขอลาภนำเจ้าแม่หรือนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิ่งสถิตอยู่นำต้นไม้ม่านลูก เมื่อนี้ลูกหลาน ก็ได้นำเครื่อง มาถวายเป็นอาหารการกินมีมะพร้าวน้ำหอมน้ำแดงมีนม เพื่อมาให้ เจ้าแม่ม่านลูก ต้นไม้ม่านลูก ให้ได้รับประทานให้ได้กิน ลูกออกมาจะได้ผิวพรรณสวย พอบักพร้าวน้ำหอมรสหอมหวานอร่อยแซ่บมากๆเลย ลูกออกมาก็จะได้ผิวพรรณดี นวลปุยลุย วันนี้ลูกหลานก็สิขอโชคขอลาภนำเจ้าแม่ขอให้เจ้าแม่นี่ให้โชคให้ลาภ3โตตรงๆปังๆของงวดวันที่16พฤษภาคมพ.ศ. 2566 เพื่อนำไปฝากไปต้อน FC เพราะว่าทางช่องนี่เป็นสะพานบุญให้ FC ทางบ้านให้เพิ่นได้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ให้เบิดทุกข์เบิดโศก เบิดหนี้เบิดสิน ในเรื่องปัญหาการเงินเพิ่นก็สิได้มา สร้างโน่นนี่นั่นมาซื้อของถวายให้กับเจ้าแม่เพื่อให้ลูกอยู่ในครรภ์เจ้าแม่เนี่ยได้อ้วนท้วนสมบูรณ์ เวลาคลอดออกมา มื้อนี้วันนี้ก็ขอให้ ทีมงานทั้ง3ช่องนี้ให้ได้รับโชคมันๆปังๆดังที่ปรารถนาดังที่ขอกับเจ้าแม่ไว้ด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ อากาศร้อนแห้งนะ
ร้อนแห้ง
เปียกไปเลย อ่ะนุ่มอาม <coughs> เขย่าเซียมซี่เพราะว่างวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
นุ่มอามเพิ่นเขย่าเขานะครับท่านผู้ชม
ครับผม มางวดที่แล้ว 914 614เลขออก9119นะครับผมเนาะ
เดี๋ยวก็จะได้ลูบแป้งเนาะก็ไปเตรียมแป้งไว้เลยเนาะลูบแป้ง มี7
หมายแรกครับผม
หมายแรกครับท่านผู้ชมหมายเลข4ครับ
หมายเลข4ครับ
หมายเลข4ครับท่านผู้ชม
ช่วงนี้4ติดมาตลอดเลยนะ
เลขมอไซค์อาร์มขนาดก็
แม่น
440มันบ่
440
อันนี้ก็เป็นเลข7นะ
ไม้ที่2ออกมาแล้วครับหมายเลข1ครับท่านผู้ชมหมายเลข1
1
1กับ 7 พี่น้องกัน
เลขอันแรกอีหยัง
4
4 1
อ๋อ 41
แล้วก็ 1ติดมาตลอดเลย เหงื่อแตกกันเลยตัวนี้
จะมาอาบน้ำแล้ว
แม่น
บ่มีลมเลย
ไม้ที่3ครับหมายเลข6ครับท่านผู้ชมหมายเลข6
416
เอ้า
6กับ9ตัวเดียวกันนะครับ
อาม
ตัวเก่าคือเก่า
ตรงกันกับบักพร้าวอยู่บักพร้าวน้ำหอมนี่16
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ข้างล่างก็เป็น7นี่
เอา งวดที่แล้วกลับมาขอกันนะกวนกัน614 416คือเก่า
เอาติ
เอ้า ตัวเก้าว่ะ
ก็ตัวเก่าเลย ตัวเดิมท่านผู้ชม
โอ้โหเลี้ยเสียเลยครับท่านผู้ชม
อย่าบอกเด้องวดนี้ประเทศเขา3ตัวตรง
เป็นไปได้
เป็นไปได้ได้อ่ะ
อิหยังก็เกิดขึ้นได้
เพราะงวดที่แล้วของ2ตัวบ่
แม่น งวดนี้จะประเทศเขา3ตัวแต่มันยังมาบ่หมด ตรงงวดนี้ต้องเอา3ตัว โอ้ท่านผู้ชมอึดติ่งอยู่เลยท่านผู้ชม นะครับ
เดี๋ยวอันกสิลูบแป้งขอโชคลาภ
เนาะ
อยู่หม่องทองเพิ่นนะครับ
นี่แหละเอาต่อยรูปเลย
ป้าต้อยเป็นคนยิ่งนะลูกนะ
หาต่อยรูปท่านผู้ชมไปรูปแปลงไว้ทาเดี๋ยวจะไปเบิ่งอัน โอ้ยขั้นหัว
ไหน
เดี๋ยวนี้เหงื่อเต็มเลยท่านผู้ชม เหงื่อเต็มเลย
เอาเทใส่ซื่อๆก็เห็นแล้วเด้อบัดนี้
แม่น รูปเบิ่งนี้
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวกลับกล่องขออนุญาตกลับกล่องหน่อยนึงให้เยอะใจแล้วป้าต้อยแล้วอัน
รูปแปลง
ลูบแป้งนะครับท่านผู้ชมเนี่ย
ขึ้นตัวใดเนาะเลข
ขออนุญาตกลับกล่องนะครับ
ท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูครับผมไปเบิ่งวัดมาส่องเบิ่งวัดตัวใดแล้วก็จะดูเลขธูปด้วย นะครับผมไป
นี่ครับ
เห็นแล้วค่ะ
ป้าต้อยเพิ่นลูบแป้งแล้วนะครับท่านผู้ชม
ลูกแป้ง ลูบแป้งแล้ว
นี่นะขอนั่งไปก่อน
อ๋อนั่น ว่าหันเย็นนั่นนะ
นั่งอยู่ คือมันฮ้อนท่านผู้ชมฮ้อน
แต่ว่าอยู่บักพร้าวหมักพร้าวน้ำหอมที่นำมาถวายเจ้าแม่ม่านลูกนี่ต้นไม้ม่านลูกนี่16นี่ข้างล่างก็เป็นเลข7
นี่ เอาเห็นเป็น316กว่าอัน
ใช่อ่ะ
นี่ทั้งเทิง
นี่เลข3บ่
เออ
มันเห็นหม่องใด
เลขสาม
เห็นบ่
316หรือ716
ไม่รู้นะท่านผู้ชม
เดี๋ยว นี่เดี๋ยวสี่ท่านผู้ชมมึงไป
สี่เบิ่ง
อันที่ผมเห็นเนาะ
มาวินเห็น 316
หรือ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนกะ
เอาสี่เบิ่ง
นะ
เดี๋ยวกลับกล้องป้าต๋อย
กล้องมันห่อน
มานั่นปะลืมไปแล้วกล่อง ได้กล่อง นี่ป้าต๋อยครับผม
แป้งเสยเลย
ตาเปลี่ยนเสยพร้อมกับเจ้าแม่พร้อม
ทาแป้งกับเจ้าแม่มาขอน้ำเจ้าแม่ก็ต้อง ทาแป้งให้เจ้าแม่
เอาเลขคือเปลี่ยนไป
เดี๋ยวเห็นเป็นตัวไหน เบิ่งดีๆ
เอากล้องผมมันห่อนมันล้วนมั้งครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวพักกล้องแป๊บหนึ่งเอานุ่มอามก็ป้าต๋อยถ่ายไปก่อน
กล้องมันล้วน
เห็นมันกินครับ อ่านถ่ายกล้องเขาเลย
โอ้ยควรถูก ควร แต่ว่าอยู่บักพร้าวน้ำหอมที่นำมาถวายเจ้าแม่น ต้นไม้ม่านลูกเนี่ยเนาะค่ะเนาะเนี่ยเห็นเป็น16ค่ะท่านผู้ชม นี่1นี่6 16หรือ17เนาะค่ะนี่ข้างล่างก็เป็น7มี1มี6มี7ค่ะ ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม กับบักพร้าวน้ำหอม ที่นำมาเซ่นไหว้มาขอโชคขอลาภนำเจ้าแม่ แล้วก็อยู่หัน อยู่หม่องรูปแป้ง อยู่หม่องรูปแป้งเห็นเป็นตัวใดนี่ มาเว้นที่แหละเห็นเลข33อยู่หม่องใดล่ะ
ซึ่ง
เนาะค่ะเบิ่งเอาเนาะค่ะว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะเนี่ยก็ที่รูปแป้งอยู่ท้อง น้ำสางโอ้ยน้ำสางสางน้ำเต็มสางเลย น้ำเต็มสางลูกน้ำก็เยอะ
ส่งไปก่อน นะครับท่านผู้ชมนะครับ
เอ้า
เดี๋ยวมาดูเลขทูบนะครับผมท่านผู้ชม เอาวิน
เนี่ยหก
เลขทูบมันคือใหม่คือจังไข่ข้างคือจังไข่เป็นเลือดแท้ คล้ายๆเลือดเด้
เอา
เออ
อาต่อย
เลือดอยู่ข้างล่างน่ะ
คล้ายๆเลือดคล้ายๆเลือดยุ่งลาง เอาวินยังไงไปวางไหนนี่660แต่ว่าใหม่แล้วคล้ายๆเป็นเลือดไหม น้ำสีแดงๆเลย
น้ำสีแดงโอ
ท่านผู้ชมครับเหมื้อนคล้ายๆเลือดนะครับผมนะ
นะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมพักกล้องฮอนเนาะครับ
เลขทูบใหม่แต่ว่าคล้ายๆเป็นเลือด
เมื่อวานว่า ธูปใหม่
สีแดง
เบิดแล้วแต่ว่าอยู่หม่องใบไม้น่ะคล้ายๆ
คล้ายๆเป็นเลือดไหม
เป็นเลือด
เป็นสีแดงๆเป็นน้ำสีแดงเลยอ่ะ
บ่แม่นเพิ่นใกล้จะคลอดบ่อ่ะ
มันใกล้ที่คลอดเลยบ่ว่ามันเพิ่นที่ให้เลขนี่บ่
มัน
ฮะอาวิน
เอามัน600หรือว่า660นี่อ่ะ
660
660
660อาม
6 9ตัวเดียวกันเด้อ
แม่น6
ฮะ
69ก็ได้
69 6996ก็ได้690ก็ได้
69ก็ได้ แต่ว่า บ่แม่นหมายถึงว่าตัวนี้แหมคือเป็นเลือดจังซี่แหมมันเป็นเลือดคล้ายๆเลือด
เออบ่แม่นเพิ่นสิคลอดแล้วบ่หั่น
ท่านผู้ชม
โอ้ยสงสัยเพิ่นสิให้แตก
แปลกที่จงใส่ที่ให้แตกแล้วเพิ่นแตกแล้ว
เออ แตก
แต่ว่าเลขนี่แตก
แตกสามโตตรงๆเลยเอา
แม่นเลยอ่ะแม่นเลย
คนลูกดา
นี่ครับ
คนลูกดู
เป็นนมเป็นมะพร้าวนะครับที่มา
นี่
ถวาย
ป้าต้อยเพิ่นได้รูปแปลงแล้วคือจังนี้ท่านผู้ชม
โอ้มหัศจรรย์เลยอ่ะ
เป็นสีแดงคือเลือดอีหลี
นี่ครับผมป้าต้อยเพิ่นรูปแปลงแล้ว สีแดงมาเนี่ย
สีแดงคือเลือด
คือเลือดเลย
660หรือ690หรือว่าเป็น6กับ9ตัวเดียวกันเนาะ
ไปเห็นแบบไรกับวันไปเด้อเมนมาเด้อครับผม
609 690ค่ะ
คือกลางเวทผมมองมาคอยเห็นมันจ่าเนาะอาวินเนาะ
แม่น
จ้าแดด
แจ้งแห้ง
แจ้ง
ก็ฮ้อน
แดดแห้งครับท่านผู้ชม
แต่ว่าข้างล่างใต้ธูปนั่นเป็นสีแดงคือเลือด
โอ้ยลูกน้ำยังหลายเลยครับท่านผู้ชม
เอาเนาะค่ะท่านผู้ชมตามนั้นเนาะค่ะ สำหรับเลขธูปเนาะเจ้าแม่ต้นไม้ม่านลูกเพิ่นสิให้แท้เลย เลขเสียมบ่เซียมซีกับเลขธูปละไป แตกแท้สามโตแท้เนาะค่ะอยู่บักพร้าวน้ำหอมค่ะ
จู้ไอ้หม่องเลขธูปหม่องนี้ก็เป็นสีแดงเนาะเป็นน้ำสีแดงเลย
แม่น น้ำสีแดง อยู่บักพร้าวน้ำหอมก็มี 1 มี 6 มี 7เนาะค่ะ อามได้ยินเสียงบ่ คือจังเสียงคนย่าง
ก็ที่เงียบๆไปจังหน่อยนึง พอยังพออยากนะ เอ้า เอาวิน
เฮ้ย อามแม่นเลขบ่นั่น
นี่เดี๋ยวอามก็ยังเห็นขาต่อยได้นี่
นั่น เอ้า
เอาเห็นปะ
เดี๋ยว เห็นเป็นเลขหยังนั่น
ท่านผู้ชม
นั่นนั่นนั่น เลี้ยวไปเห็นเป็นเลข
นี่ครับผม นี่ 9หรือ 4อ่ะ เบิ่งบ่ออก 9 ตัวนี้ 1 นี่ ตัวนี้ 1 มี 1 มี 2
1
ตัวนี้ 9
9
ถ้าว่า 9 กับ 4 4 1 2 9 1 2 นี่ มองนี่ที่เห็นเป็นเนี่ยกระวานไปก็มันคล้ายๆกัน
912 หรือ 412 เนาะค่ะเนี่ย
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ขนลุกดา
เลขธูป เลขเซียมซีครับ เลขใน
บักพร้าวได้ยิดซองไป
ต่างๆกันได้เบิ่ง
บักพร้าวที่เอาเห็นเป็น 16 กันนะ
แม่นนี่ เอาซองเบิ่ง
ท่านผู้ชมจะดูเลขตรง
ตรงมะ
ไปเป็นเห็น
ต้นบักพร้าวใช่ไหม
ตรงลูกมะพร้าว
บักพร้าว
เป็น 16 เอ้า 16
ข้างล่างก็เป็น 7 แม่น
ข้างล่างเป็น 7
นี่ มันสิให้เบิ่งใส่ละ อันนี้
ครับท่านผู้ชม
นี่ 1 นี่ 6 นี่เป็น 1ก็ได้ นี่เป็น 7 นี่
อ่ะ ตามนั้นนะครับ
167 ป่ะ
เออ บัดที่นี่แต่ว่ามาทางนี่มัน 3 นี่ เดี๋ยวเด้อ สิอวยให้เบิ่ง อวยให้ดูนี่
อวยให้ดู เอา
นี่มัน 3 นี่
นี่ครับผมท่านผู้ชม ที่ป้าต๋อยเห็น 16 ตรงนี้เป็น 3 นะครับ ข้างล่างเป็น 8 นะครับ
แม่น
308 นะครับ
308
แม่น
ครับ ก็ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ไหม
เพราะว่ากล้องผมก็เริ่มฮ้อนมาอีกแล้วครับ
ไปท่านผู้ชม โอเคครับผม ตามนะครับ
จะได้กราบลา
แม่น
ตามนั้นเนาะค่ะ
เจ้าแม่ม่านลูกต้นไม้ที่นี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ สุขภาพแข็งแรง โชคดี ปังๆ ร่ำรวยกันสุผู้สุคนเด้อครับ สำหรับโชคงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคดีกันสุผู้สุคน ได้รับโชคนำเจ้าแม่ม่านลูก เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นก็ได้รับมะพร้าวน้ำหอมมาถวายให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ ฮ้อนเนาะค่ะ เอาตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ กันสุผู้สุคน ก็สำหรับต้นไม้ม่านลูกก็มาตามให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ขอให้โชคดี เฮงๆ รวยๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ